พ่อมาาซ้อไปเนมาหัวเองใจดออืวันนี้ใสซื้อของเพราเป็นเกือบแทบหนึ่งอาทิตย์นาะจะมประมาณหนึ่งอาทิตย์ใด่พี่น้องเจ็ดแปดบ้างเหรอใบสูอื <Pizza. S 2> อว้อนเป็นมันที่แปดติกเอรพิซซ <Pizza. S 2> ่าสามสามแพ็คนา่าจะอันนี้เป็นพิซซ่าที่แช่แข็งแล้วเขากะจังเอกมาอบนาะจะมาอบแบบอบใส่เตา

คนันปังรูปหัวใจอยดวยกันเด็กใหด้วยทอกมเแบบี้นีอมยักษ์ลูกหัวใจคนปังเป็นลูกหัวใจนั่นะอันนี้ก็ปฟังไว้ให้ลูกๆกนี่น่มันเสานี่มนรืองสิล่าะซื้วิงเอเอ,เอ,เอไข่ไข่สิบสองฟองอันนี้เป็นไข่ลูกใหญ่โอเคมาลูกใหญ่ได้พีน้อง Mamma, kolla ett hus! Ah! Vad det är man som man Äg. Äg. Det är tolv oh. stycken här i, va? Ja. Oh, okay. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, tolv. Bra, det, Jättebra. Ska vi lägga den på den här, då? Sen ska vi se... Makeupen här. Den har vi...

ขนมแกะกรุ๊ปให้กินอันนี้ของแม่หนาเอ็มแมมมัสอันนี้เป็นขนมรูปหัวใจค่ะอันนี้สองชิ้นสิบห้าโครนเม่ตไจจะกินอันนี้กับกาแฟนอกจากซื้อมาแค่สองชิ้นจ้ะนี่แล้วนี่เมตไจจะหายลูกตั้งสองค่ะฟิน เค้กค่ะเค้กใจแต่จะให้ลูกกับกระรักทุกบ้านน่นะจ้ะแต่เขาสื่อของวัมนทีมันอาจจะแพงแนงสิบบัไดทุกบ้านอยู่แล้วจ้ะแล้วก็อาจจะไ้ซื้อทุกเดือนอย่างสีแต่ย่ามีโอกาสกะกะได้ซือ้อถ้าย่ามเหาพได้มีพ่อกำลังได้ซื้อลูกกะื้อนอจาะสิ่งใ<ส>ดที่หนูให้ลูกได้ลูก็จะทำจ้ะ้ามนไม่ฟื้นวันน<ส>ี้ n ฝ้าฟื้นันี้จะไปฟิกกนะลูกนะ

Det smakar den jättesött. Kakor Mmm, kakor! Mm. Vad god den är. Vad bra. Man vill inte smaka. Det är okej. Ät du. Gillar du vill inte sked. Vad god den är. Vad bra, men vi behöver alla järnfläckar. Var den bra? Ja. Vi ska smaka Okej. Är gott? god? สิก้วอ๋อสีก้วลิตเติรักกันทุกวันวสิ่ก้วลิตเตดโอ้ดีมากเลยนะทำงานเสร็จบนางรืางสื้อสองชิ้นเนี่ยหกส,สิบโครนค่ะสองชิน้นสองชินน้นเลยเค้กนี่ เค้กนี่สองชิ้นหกสิบคร้อนส่วนอันนี้ก็สองชิ้นสิบห้าคร้อนร่วมทั้งหมดอันขนมแรมของหวานนี่นอกจากแรมเค้กและของหวานนี่บวกเกินลอยเป็นเท่าไหร่หกสิบกับสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าคร้อมค่ะเชิญมาเก็บน้ำรูปแต่แกจะต้มอยู่บ้านเอ๋อ

Igen. Wow, tack. Mm. Det här är marsipan. Ja. Mm. Denna marsipan. Jag älskar marsipan. Jag har tappat det. Om ni inte orkar hela så kan man lämna här inne och tillbaka så kan man äta den senare igen. Mm. Eh, kan, du, kan man dela med den till min och Lina? Nej, mamma ska göra. Men ni har ju den här. Den kan ni lägga i lådan också. Om man har inte mycket låda och då kan man äta allihop. Mm. mm. It's a raspberry. It's a raspberry, ja. Raspberry cake. Mm. Det är det gott? Mm. Ja, Det är nästan som inte yoghurtskaka. Jaha, mm. oh, okej. Okay. Yoghurtskaka. Oh är rosa margiton. Ja. Mm. Det var pinot. Jag fick lite förkylda. Jag hade ju hoppat. Kan du <laughs> plocka en liten bit? Okej. Okay. Vad vill du ha spejlet med? Med ja, den här. Vad säger mamma? Raspberry cake. Får du inte upp den? Ja. ดูต์มินิฮอตบิ๊กฮอตดู๋ใส่ให้ดูทำผู้ชมไหมให้ดูให้ดูค่ะดิ้งหน่อยขอกินต่ละไมค่ะบ๊ายบาย